ไม่ว่าจะดูซ้ายไม่ว่าจะดูขวาดูข้างหน้าดูข้างหลัง ไปให้มันสุดถ้าสุดแล้วมันพลิกไม่ได้มันก็ติด ติดดู ไม่รู้ดูอะไรอยู่ดู A ดู B ดู C ดู E ดู F ดูตามเขาว่าเขาพาให้ดูครสบอกมันไม่ใช่แค่ดู มันมีมากกว่านั้นอีกไหมเอาคือบ๊อบบอย พอบ๊อบบอยแล้วก็ร่วมรวมกัน มันจุดปะทะมาก่อนปะทะเสร็จนั่งดูต่างฝ่ายต่างดูมันก็จับจ้องกันมันโฟกัสไม่ได้นั่งดู ที่เขาสอบเขาเขาคลิปที่เขาพูดเรื่องอะตอมอะ อะตอมเวลามันโฟกัสมันก็โฟกัสตามตามตามปัจจุบัน ทีนี้ พอพอไม่โฟกัสมันมันมีทั้งหมดอะ พอโฟกัสปุ๊บมันได้แค่หางเหมือนจับช้างจับแมวจับหนูพอจับได้แค่หางจับได้แค่ขาก็จับได้แล้วนี่ แต่พอปล่อยมือมันคือตัวทั้งตัวอ้าวนะเห็นไหม งงไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ดูครับ ถ้าดูนานๆมันจะติดติดดูทีนี้แล้วชีวิตสดจริงอยู่ตรงไหนอะเพราะว่าทั้งหมดของชีวิตมันคือทั้งหมดที่ตั้งแต่เช้านั่งยืนนอนเดินน่ะ ทั้งอยู่กับที่และเคลื่อนที่ชีวิตจะอยู่กับการอยู่กับที่เหรอ มันยังไม่ใช่ธรรมชาติหรือเปล่า <laughs> ธรรมชาติมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่า ที่พอมาจับย่อส่วนเหลือแค่มนุษย์เป็นตัวแทนธรรมชาติหรือตัวเราคือเท่ากับธรรมชาติประเด็นคือ มันได้ไหมล่ะมันมัน cover ยัง มันไม่ใช่ แค่ไปนั่งเฝ้านั่งเหมือนจับโจรน่ะ จับโจรมันไม่ได้ มันตามโจรน่ะมันต้องใช้โจร ครสบอกใช้โจร ใช้โจรน่ะจะเจอโจร ไปนั่งดูโจรกันน่ะ ดูผู้ดูก็ถูกดูนั่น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 แหละนั่นแหละหรือหยุดหยุดดูหยุดคิด คิดไม่หยุด <laughs> เออได้หมดนี่บอกว่าได้หมดไม่ได้ว่านะ <laughs> ขออนุญาตนะขอขมานะเออ <laughs> เคืองที่ผายเลยเว้ย จะเคืองไม่ใช่อะไรหรอก เออ มันได้มากกว่านั้นไหมเรามันมีอีกไหมมันไม่มีแล้วหรอ มันยังไม่ร่วมรวมกันน่ะไม่ใช่อะไรหรอกมันต้องร่วมรวมกันก่อนเด้ โอเคป่ะ คือขืนคิดคิดถึงก่อนมีเด้คิดถึงก่อนมีหมู่บ้านก็ได้ หมู่หมู่มีหมู่บ้านก็ต้องมีบอสไหมมีประธานบอร์ดเนาะ คิดถึงก่อนมีคณะกรรมการก็มีบอร์ดใช่ไหม หรือเปล่ามีคณะกรรมการ ก็มีประธาน ก่อนมีประธานก็พอมีประธานก็มีเหรัญยิกมีคณะกรรมการมีเหรัญยิกมีอะไรมีลูกบ้าน เนี่ย บัดนี้ <laughs> ประธานบอร์ด ซี อี โอ อ่ะไม่อยู่แล้วอ่ะ มันจะไปเช็คกับใครอ่ะมันคิดเอาเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมก็มัวแต่ไปนั่งดูไง คือหมายความว่าก่อนมีประธานบอร์ด มันก็ไม่มีประธานบอร์ดใช่ไหมล่ะพอมันไม่มีมาแล้วมันจะเอาอะไรมา เออเดี๋ยวไปเสร็จก็ว่าไม่มีอะไรอีกโอ้ยกูจะบ้าตาย <laughs> ก็แค่คิดถึงฝั่งขามีกับไม่มีเนาะ ทั้งมีและไม่มีมันรวบรวมกันอยู่ พูดเรื่องอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจตัวเองแล้ว <laughs> โอ้ย ทำครับทำ ย่ำมันเข้าไปคอรสอเนี่ย อืม อืม เนี่ยย่ำคอรสอไปแล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ เจริญความรู้สึกครับ